ครับเพื่อนๆก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะโอเคครับวันนี้เรามารับชมเป็นเหรียญ พระแท้นะครับอ่ะดูโค้ดดูเลยแท้เลยแบบนี้ รุ่นเจริญพรนะครับของวัดทุ่งตาอินนะปีห้าสิบกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะเหรียญกันว่าเป็นอย่างไรนะอ่ะแต่ก่อนอื่นเนี่ยผามีโค้ดเนี่ยเราก็ดูโค้ดก่อนเลย อ่ะถ้าโค้ดเนี่ยมีการกินเนื้อมีการต่อเข้าไปโอกาสแท้ก็สูงนะเพราะว่าพระมีโค้ดเนี่ยอ่ะเล่นง่ายเล่นง่ายจำโค้ดแม่นๆดูโค้ดเป็นก็แท้แล้วอ่ะแบบนี้ ใช่ไหมครับ ก็สวยงามความลึกคมชัดมีนะแล้วก็การแกะรายละเอียดการวางรายละเอียดเนี่ย สวยงามมากแบบนี้ รอยกระหนกคมๆผิวตึงๆนะแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆ ก็คือองค์ประกอบพระแท้ความลึกคมชัดเนี่ยมาใช่ไหมเส้นกลางๆที่ขึ้น พื้นผิวเหรียญนะครับธรรมชาติ การต่อโค้ด โค้ดได้มีรายละเอียดอย่างไรมีส่วนลึกส่วนบางอย่างไรเนี่ย สำคัญเลยนะโค้ดเนี่ยมีโค้ดเนี่ยดูโค้ดเนี่ยทำให้เราเล่นง่ายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆโค้ดนี่แหละคือจุด ซี เจ แท้ได้ดีเลยทีเดียวนะในการพิจารณาพระที่มีการต่อโค้ดนะครับแต่ถ้าพระที่ไม่มีการต่อโค้ดเราก็มีหลัก การในการดู หลายอย่างมาประกอบเหมือนกันแต่ว่าถ้ามีโค้ดเนี่ยมันเล่นง่ายจริงๆนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะศึกษา ลักษณะการต่อของโค้ดไว้ด้วยเพราะว่าพระปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ปีประมาณปีหนึ่งกว่าอะไรพวกนี้มีโค้ดต่อมาหมดแล้วนะเพราะว่าพอมีการปลอมแปลงนะครับก็ สร้างโค้ดขึ้นมานี่แหละเพื่อกันการปลอมแปลงโดยเฉพาะเลย อ่าเพราะเพราะว่า อ่ามีโค้ดมีอะไรดีเนี่ยพอเป็นการต่อเนี่ยการที่จะไปกดพิมพ์หรือว่าไปคัดลอกพิมพ์เนี่ย ไปทอดพิมพ์เนี่ยจะยากมากยิ่งขึ้นนะเพราะเราไม่มีโค้ดของแท้ไงอ่ะผมไม่มีโค้ดไปสร้างใหม่มันไม่เหมือนนะครับมันไม่เหมือน แบบนี้ ดูง่ายนะครับแต่ก็เป็นยุคใหม่แล้วดูสไตล์ของ ผิวนะครับเราจะเห็นนะว่า จะเป็นปีประมาณปีห้าสิบกว่าแล้วเพื่อนๆดู บริเวณ อของ ผิวเหรียญนะว่าพวกคราบสนิมเนี่ยยังไม่ค่อยมีเพราะว่ายังไม่ค่อยมีความเก่าเท่าไหร่ ก็เลยทำให้ยังไม่เกิดสนิมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆดูบริเวณ ตรงบริเวณรอย โค้ดอ่ะอ่า เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าจะมีตุ้มๆนะ อ่าตุ้มๆนะครับตรงโค้ดนะจะมีตุ้มๆนี่ครับ อ่าแต่โดยเบื้องต้นแล้วเนี่ยเห็นไหมตัวหนังสืออะไรพวกนี้เขามีความละเอียดคมชัดนะครับตุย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  เห็นไหมครับเวลาเราต่อโค้ดอะเพื่อนเห็นนะว่า ถ้าเป็นการต่อกระแทกที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงจริงๆใช่ไหมต่อจากด้านหน้ามา รอยโค้ดอ่าจะต้องตรงกับด้านหลังที่ตุยนะครับอ่าก็คล้ายๆเรา แทง ดินน้ำมันอ่าพอเราแทงดินน้ำมันเนี่ย เราแทงไม่ทะลุเนี่ย ไอ้พวกรอยยุบที่เราแทงเข้าไปเกิดจากแรงของเราเนี่ยอ่าก็จะทำให้เนื้อด้านหลังเนี่ย ค่อนข้างนูนนูนออกมาอย่างเด่นชัดนะครับว่าพื้นผิวเหรียญที่ตึงๆ อ่าแบบนี้พอเราต่อไปเนี่ยแน่นอนครับการต่อโค้ดที่จะทำให้อ่าโค้ดเป็นรอยได้ขนาดเนี้ยต้องตอกรุนแรงนะบางองค์เขาก็ตอกไม่เต็มใบนะครับไม่เต็มใบเนี่ยไอ้ตุ่มข้างหลังเนี่ยมันก็จะ ยุบยวบลงมาหน่อยเพราะว่าไม่ไม่ไม่รุนแรงแต่องค์เนี้ยตอกเต็มใบนะ พอตอกเต็มใบเนี่ย ด้านหลังเนี่ยก็ตุยเยอะนะครับ อันนี้ก็คือ พิจารณาแบบธรรมชาตินะธรรมชาติการเป็นไปของการตอกอะไรพวกนี้ ถ้าตอกแรงก็ตุยเยอะถ้าตอกเบาก็ตุยน้อยแบบนี้ ก็จะทำให้พิจารณาได้ง่ายขึ้นนะครับแต่โดยเบื้องต้นแล้วองค์นี้เราจะดูง่ายอ่าเห็นไหมถ้าสมมติว่าไม่มีโค้ดเนี่ยเราก็ดูได้อยู่ดีใช่ไหมครับ พื้นผิวตึง ความละเอียดคมชัดมีนะครับการเจาะหน้าหลวงพ่อ ตัวหนังสือต่างๆเนี่ยคมละเอียดชัดทั้งหมดแบบนี้ นะครับ ผิวก็สวยๆเลยนะองค์นี้ นี่ครับ วิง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 อ่านี่นะผิวหน้าหลังนี่ สวยทั้งคู่นะครับตุยมาตุยชัดเจนเลย โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดจาไม่เหมาะสมก็ขออภัยด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ